นี่เธอเอา bandana ที่กำลังฮิตมาทำแบบนี้เหรอ
อันนี้คือเขียนบทจริง
เฮ้ยแต่มันน่ารักนะ
วันนี้ซังจะมาทำ upcycling นะคะ ด้วยผ้าผืนนี้เขาจะเรียกว่า bandana นะคะ ถ้าใครเดินตลาดมือสองบ่อยๆอ่ะก็จะเห็นเลยลายมันสวยนะ เดี๋ยวทางเราให้ดูอย่างเช่น อันนี้เป็นต้นลายพิมพ์ของเขาอ่ะมันมีเส้นเล็กเส้นใหญ่มีพิมพ์ทึบราคาอยู่ที่ประมาณ2ผืนร้อย3ผืนร้อยมีผืนเล็กผืนใหญ่เห็นว่าพวกดาราเซเลบ <laughs> ก็จะมาโพกหัวมาพันกับเครื่องประดับบางคนมาพันกับกระเป๋าเราเอามาตัดเย็บเป็นชิ้นงานเนี่ยได้ผลงานน่ารักน่ารักอะไรบ้างก็เลยซื้อมาลองทำดูค่ะ
ก่อนอื่นนะเราก็ต้องเลาะปกเชิ้ตเดิมออกก่อนค่ะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนปกเนี่ยให้เป็นปกกะลาสีเรือ พอเลาะเสร็จแล้วเอาสายวัดมาวัดรอบคอค่ะ ใช้ความยาวรอบคอนี่แหละ ตัดเป็นขนาดของผ้าที่จะ
ดีเลยเหรอ
18 ครึ่งก็จะอยู่ตรงนี้
มาติดกับตรงฐาน
ปกที่มันจะยาวลงไปข้างหลัง ประมาณบ่าหลัง
เราก็ตัดผ้าให้เป็นความยาวเท่ากับฐานคอที่เราวัดได้ โดยปกกะลาสีที่เราจะทำเนี่ยรูปทรงของมันจะเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วเราก็กดรอยค่ะ แล้วก็เผื่อเย็บให้เรียบร้อย เมื่อกดรอยเสร็จเนี่ยด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาพับริมค่ะ แล้วก็เตารีดรีดไว้นะคะ นี่คือส่วนที่เราจะเย็บ เราจะเย็บทั้งหมด 3 ด้านนี้ค่ะ ส่วนด้านนั้นไม่เย็บค่ะ แล้วก็เริ่มเย็บเลยนะคะ ครบทั้ง 1 2 3 ด้านค่ะ แล้วก็นำมาพลิกออกมาค่ะ ก็จะได้ปกที่มีลักษณะนี้
หาตรง
แล้วเราก็จะมาร์กตรงกลางเพื่อที่จะเอาตรงกลางของปกเนี่ยไปจับหาตรงกลางของคอเสื้อเดิมที่เราเลาะออกนะคะ
ด้านถูกของตัวเสื้อ
เสื้อตืด
และด้านถูกของปกใหม่
ตรงกลางกับตรงกลาง
แล้วก็กลัดเข็มหมุดให้ตัวปกของเราเนี่ยติดกับตัวเสื้อโดยไล่จากตรงกลางออกไปทางซ้ายและทางขวาค่ะ
แล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้
ก็จะเฉลี่ยปกได้แบบพอเฉลี่ยเรียบร้อยก็นำมาเย็บค่ะ เย็บไปก่อน1ฝั่งนะคะ ให้ตัวปกเนี่ยติดกับเสื้อแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็คือหุ้มขอบของคอเสื้อเดิมเอาไว้ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็เหมือนว่าเราเปลี่ยนจากปกเชิ้ตเป็นปกกะลาสีเรือเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเรายังเหลือผ้าอยู่เราก็มาตัดทำกระเป๋านะคะ bandana เนี่ยเนื่องจากเราซื้อมาเยอะใช่ไหมคะ ราคามันไม่แพง เราชิ้นอื่นๆนะมาลอง match ดูว่ามันมีผ้าแบบไหนที่มันเหมาะกับเสื้อของเราโดยอาจจะไม่ต้องเป็นผ้าลายเดียวกันก็ได้ค่ะ มันจะได้ดูสนุกสนาน พอเสร็จแล้วเอามาลองขึ้นหุ่นดูนะคะ แตกต่างและไม่ซ้ำใครแน่นอน เพราะว่าเราทำของเราเองนะคะ ตกแต่งตัวกระเป๋าออกมาแล้วฝากคุณครูใส่นิดนึงนะคะ คุณครูก็เป็นทั้งคนสอนและคนใส่เลยนะคะ กระเป๋าที่เราได้มันจะได้2ชั้นนะคะ คือกระเป๋าเดิมแล้วก็ได้กระเป๋าเล็กๆข้างหน้า
เฮ้ยมันเหมาะกับหนูนะสีเนี้ย
เฮ้ยเธอต้องเย็บ
ก็แปะไป 2กระเป๋า แต่ถ้าเกิดใครมีไอเดียอยากทำกระเป๋าเพิ่มตรงไหนหรือเอาผ้ามาตกแต่งตรงไหนเนี่ยก็สามารถทำได้เลย เพราะว่าเราก็เย็บจักรเป็นแล้ว ส่วนคนที่ไม่เคยใช้จักรเย็บผ้ามาก่อน ก็มาเรียนคอร์สนี้กับเราได้ค่ะ ใช้เวลา 1 วันเท่านั้นเป็นคอร์ส Upcycling เสื้อผ้า อันนี้เป็นคอร์สล่าสุดคือเชิ้ตบวก bandana ใครมีเวลาน้อยก็เรียนได้ เพราะว่าใช้เวลาแค่ 1 วันเท่านั้นค่ะ เรียนแค่ 2 ครั้งก็เย็บผ้าได้ แล้วก็ดัดแปลงเสื้อผ้าเองได้แล้วค่ะ